น้องเขาก็หายไปเลยเป็นปีสองปีมั้งคะดิฉันก็อยู่ที่นี่เป็นแบบนานสักระยะหนึ่งเลยแล้วน้องเขาอยู่เมืองใกล้ๆอยู่เมืองหลวงเออน้องอยู่เมืองหลวงแล้วน้องก็ไม่หาเจอดิฉันในเจอ Facebook เขาก็มาแอดดิฉันแล้วก็เออได้มาคุยกันและ หลังจากนู้นแล้วจนถึงวันนี้ก็น่าจะเกือบสิบปีแล้วเนาะ และทีเนี้ยตอนที่ดิฉันมาสวดคาถาจักรพรรดิเนี่ยดิฉันตอนนั้นยังไม่ทำคลิปนะคะก็บอกเกริ่นๆน้องเขาอยู่แต่เราอ่ะ บอกแค่เกริ่นๆนะว่าดีนะลองสวดดูสิแต่เราอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะสวดหรือเปล่าฉะนั้นตอนที่ดิฉันมาทำคลิปเนี่ย ทำคลิปเกี่ยวกับเนี่ยกับที่ท่านกับ เนี่ยช่องเนี้ยค่ะ ก็ไม่ได้บอกเขานะคะก็คือเรา การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเราจะไปบอกเขาไปดึงเขามาให้ปฏิบัติเนี่ยมันยากใช่ไหมดิฉันกลัวกลัวเขารำคาญดิฉันก็เลยไม่ได้บอกเขาว่าพี่ทำช่องนะไปดูสิอะไรเงี้ยไม่ได้บอก แล้วน้องเขาน่ะก็เลยไปฟังหลวงตามานี่แหละแล้วก็ไปเห็นคลิปดิฉันเด้งขึ้นมาบอกว่าเอ้าเหมือนเขาคงคิดว่าเอ้าพี่นาทำคลิปเรื่อง ช่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกเราเลยหลังจากนั้นเขาก็ติดตามติดตามมันแล้วบอกว่าพี่เนี่ยหนูเข้ามาฟังด้วยนะอะไรเงี้ย หลังจากนั้นมาดิฉันน้องคนนี้น่าจะสวดประมาณเกือบปีแล้วล่ะเกือบปีแล้วเนี่ยเมื่อวานคุยกันน้องบอกว่าพี่นาฏเนี่ย คาถาของปู่น่ะ คาถาที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยดีจริงๆนะพี่อะไรเงี้ย ก็จะเดี๋ยวจะพูดเป็นภาษาอีสานจะได้ฟีล อันดีดีอีหลีเด้อพี่นาฏดีอีหลีโอ้ยหนูเชื่อสุดใจเลย อ่าเราก็เลยถามว่าทำไมถึงคิดว่าทำไมถึงว่าดีเดี๋ยวเล่าให้พี่ฟังหน่อยซิที่ที่เขาบอกที่เขาเคยเล่าให้ดิฉันฟังว่าเขาพิจารณาไม่เป็นนั่นแหละค่ะจริงๆแล้วเขาพิจารณาเป็นแต่เขา ไม่เข้าใจว่านี่คือการพิจารณา เขาบอกว่าพี่หลังจากหนูสวดไปแล้วหนูก็ฟังเคล็ดลับอะไรต่างๆที่ดิฉันเคยพูดไปในคลิปเนาะว่าให้ปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้ น้องเขาบอกว่า สองสาม วันก่อน สามสี่ วันก่อนเนี่ยเขาจะเป็นอาการแบบนอนไม่ได้ เพิ่งเป็นนะคะเพิ่งเป็นอาการนอนไม่ได้เหมือนหัวเขาเนี่ยสวดตลอดเวลาเลยในสมองมันวิ่งอยู่สวดสวดมนต์ตลอดเวลาเลยขนาดเดินเข้าห้องน้ำยังสวดมนต์พี่นาฏขนาดเดินสลึมสลือหนูก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อนี่ไงที่พี่นาฏบอกว่าเวลาเดินเข้าห้องน้ำหรือเวลาอะไรก็ตามแบบช่วงในเราสลึมสลือเราตื่นขึ้นมาเราดีดตัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พระคาถาจะอยู่ในหัวเราเลยเขาบอกว่าหนูเข้าใจแล้วไอ้ความรู้สึกนั้นน่ะ แล้วหนูนอนไม่ได้อยู่ตั้งหลายวันมันจะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่า เราก็เขาเลยว่าหลังจากที่หนูมาฟังคลิปที่พี่พี่นาฏบอกล่าสุดว่าให้ครอบวิมานสิแล้วก็เอาพระไว้ใต้หมอนอะไรอย่างเงี้ยพระที่กำสวดที่ดิฉันให้เขาไปเขาบอกว่าหลังจากหนูทำแล้วพี่นาฏอุ้ยนอนดีมากเลยละเหมือนเขารู้สึกว่ามันเบามันเย็นนะคะเขาเขาสัมผัสได้คือน้องคนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่เหมือนดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าจิตเขาจะใส จิตเขาจะใสเวลา เวลาเขาปฏิบัติไปเนี้ยเขาเหมือนเขาจับเซนได้แต่ว่าเขาไม่รู้พิจารณาไม่ออกบางทีเขาพิจารณาไม่ออกว่านี่คือเป็นแบบนี้ไงที่เราดึงพลังงานเข้ามาอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเขาบอกว่าเราก็เลยว่าแล้วเป็นยังไงเขาบอกว่าเรื่องหน้าที่การงานสามีดีนะพี่ คือแฟนเขาเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะเขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยไม่ขาดเลย job ข้างนอกคือแบบที่ไม่ใช่ job ที่ทำให้บริษัทโดยตรงเนี่ย job ข้างนอกจะมีเข้ามาเรื่อยๆคือรายได้เสริมอะค่ะคือจะมีเข้ามาให้ทำเรื่อยๆแล้วก็เวลาสามีไปเบิกเงินกับ คนที่รับ job ใหญ่ของบริษัทเขาเนี่ยทั้งที่เจ้าของบริษัทเนี่ยไปเบิกเงินจาก คนที่คนที่จ้างงานเขาไม่ได้แต่แฟนไปเบิกเงินกับหัวหน้าเนี่ยได้ตลอดเลยจากคนที่ทำงานร่วมกันนี้ได้ตลอดเลยไม่เคยขาดเลยเขาบอกว่า ทั้งที่คนคนนั้นบ่นว่าไม่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แต่เวลาแฟนไปเบิกเนี่ยได้ตลอดเขาบอกว่าไม่เคยขัดสนเลยได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบอกว่า เหมือนเขาสังเกตนะคะสังเกตว่าหลังจากที่เขาเริ่มสวดแล้ว เอ่อสิ่งต่างๆดึงสิ่งต่างๆเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาคือ สมไม่สมควรที่จะได้ก็ได้น่ะคือ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แบบขาดมือไปเลยหรือว่าช็อตไปเลยอะไรเงี้ยคือน้องบอกว่าจะได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบอกว่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเออดีแฮะแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า หลังจากปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเวลา นิสัยเขาอะค่ะเวลาเขาทะเลาะกับสามีเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นอารมณ์ที่ประมาณว่าทะเลาะแบบพูดเล่นนะพี่แบบคือ ไม่ได้เอาคำพูดที่เราทะเลาะกันมาเจ็บในใจเลยคือเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเขาจะบอกว่าบางทีโกรธเป็นวันๆสองวันสามวันอะไรเงี้ยเหมือนเราเก็บในใจเราอึดอั้นตันใจเราอยากเราพูดออกไปไม่ได้หรือว่าเราพูดออกไปแล้วมันไม่คลายมันก็จะเจ็บอยู่ในใจมันก็จะเหมือนเกิดอาการอยากร้องไห้แบบซึมแบบโมโหอะไรเงี้ยดิฉันก็เป็นค่ะสมัยก่อนเวลาโกรธเนี่ยโกรธแบบ บางทีโกรธเป็นวันน่ะไม่รู้โกรธอะไรได้ยังไงได้เป็นวันเป็นวันสองวันอะไรเงี้ย มันเจ็บน่ะความรู้สึกมันเจ็บมันอัดอั้นคือแบบเห็นหน้ามึงกูไม่อยากมองอะไรอย่างเงี้ย คือหลังจากน้องน้องเขาบอกหลังจากปฏิบัติไปแล้วความรู้สึกเขาน่ะที่เวลามีปากมีเสียงกับสามีเนี่ยคือเหมือนทะเลาะกันเล่นๆน่ะอะไรอย่างเงี้ยคือ คือทะเลาะไปคือต่อล้อต่อต่อเถียงกันไปแต่ว่าความรู้สึกไม่ได้อยู่ในจิตไม่ได้ติดอยู่ในจิตนะคะคือพูดไปก็จบพูดไปก็จบก็คือ เขาบอกว่า <laughs> เหมือนมันมันเป็นความรู้สึกที่เบาอะค่ะถ้าใครที่แบบ ถ้าใครที่ปฏิบัติ ช่วงก่อนปฏิบัติหลังปฏิบัติมาเปรียบเทียบกันดูท่านจะเห็นความแตกต่างเหมือนน้องคนนี้พูดละค่ะมันจะเห็นความแตกต่างของอารมณ์เราที่เรารับรับเข้ามาแล้วเราไม่เก็บน่ะเรารับเข้ามาก็ผ่านไปรับเข้ามาก็ผ่านไปถามว่า เวลาเขาส่งมาเนี่ยเราตอบโต้คืนไหมเราตอบโต้คืนแต่ว่าเราไม่ได้เอาใส่ในใจนะคะเราไม่ได้หืมกูโกรธมึงกูโกรธมึงเนี่ยคือ เหมือนแบบมันผ่านหูผ่าน <laughs> มันผ่านหูไปคือพูดต่อไปเราพูดตอบเขาไปแต่ว่าเวลาเขาพูดกลับมาเนี่ยมันผ่านหูเราไปเลยเราไม่ได้เอามาเก็บไว้ตรงเนี้ยหรือว่าตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกเปลี่ยนไปต้องบอกอย่างนี้ฉะนั้นเวลาใครที่มาถามปัญหาเยอะๆเนี่ยดิฉันอยากให้ท่านลองปฏิบัติแล้วท่านจะรู้เห็นว่าเออจริงๆแล้วมันเป็นอารมณ์แบบนั้นจริงๆถ้าปฏิบัติไปแล้วสักระยะหนึ่ง แบบที่นั้นน้องเขาเนี่ยน้องเขาแบบบอกว่าพี่นาฏเนี่ยตอนนี้หนูทำกับข้าวหนูก็สวดนะหนูมันก็จะจะดีดขึ้นมาเองเลยหนูไปไหนทำอะไรหนูก็จะสวดเองตลอดเวลา คือมันติดอยู่ในจิตเขาแล้วไงคะดิฉันแบบว่าโอ๊ยอนุโมทนาสาธุบุญกับน้องด้วยเพราะว่า เราเราไม่ได้คิดว่าเราอ่ะจะให้เขาปฏิบัติตามเราเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเวลาเราบอกไปเขาจะเอาไปทำหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้อยาก ไปบังคับให้ใครปฏิบัติตามเนาะคือแค่เราแนะนำถ้าเขาเห็นว่ามีประโยชน์เขาเอาไปทำ แล้วหลังจากนั้นเขาปฏิบัติทำได้ในสิ่งที่เรา อยากให้หลายๆท่านปฏิบัติได้เนี่ยเมื่อเขาได้มาแล้วเนี่ย ดิฉันรู้สึกดีใจมากเลยดิฉันบอกว่าขนาดดิฉันอะไม่ได้บอกเขาเลยเขายังตามดิฉันมาทุกระยะทุกระยะคือตามก้นเราติดๆนะคะ ก็เลยคิดว่าดิฉันกับน้องคนเนี้ยเคยคงเคยทำบุญทำ ทำบุญทำกุศลกันมาร่วมกันมาแน่ๆเลยคือ เหมือนเขาตามเราทุกๆทุกอย่างแล้วทีเนี้ยเวลาเราพูดไปเนี่ยเขาเอาไปปฏิบัติและเขาเห็นผลเขาก็เลยบอกเออเป็นอย่างนี้จริงๆพี่เป็นอย่างที่พี่บอกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกดีใจแบบรู้สึกดีใจกับน้องมากอะไรเงี้ย คิดซะว่าเออก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเราอะตามกันเจอแล้วนะ <laughs> เราคงตามกันเจอไปหลายๆภพแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องนิทานนะคะช่วงสุดท้ายเลยละกัน ดิฉันจะเล่าให้ฟังเป็นฟังแบบเพลินๆนะคะฟังแบบ ไม่ต้องคิดว่า อะไรยังไงฟังแบบเล่นๆไป มันช่วงอาทิตย์ก่อนเนี่ยดิฉันน่ะจะมีความรู้สึกที่แบบ มันเป็นเป็นเป็นเกือบทั้งอาทิตย์เลยนะคะจะเป็นเฉพาะช่วงเย็นๆหรือว่าบางทีตอนเช้าก็จะเป็นบ้าง มันจะเป็นเหมือนขาข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยสลับกันบางทีมันจะเป็นร้อนๆร้อนๆเหมือนไฟนะคะเหมือนเราเอาไฟนะมาแบบ มาอังขาเราแบบแล้วทีเนี้ยมันร้อนแบบ ร้อนแบบ ร้อนแบบ แสบๆร้อนๆนะคะแล้วทีเนี้ยดิฉันเมื่อดิฉันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมขาดิฉันรู้สึกแสบๆร้อนๆดิฉันก็แบบ เหมือนจะ เอาดิฉันทำเองนะคะดิฉันไม่รู้ว่าทำไมดิฉันทำแบบเนี้ยดิฉันก็เลยน้อมบารมีบอกว่าปู่คะเนี่ยรู้สึกรู้รู้สึกไม่ดีตรงนี้แล้วค่ะก็เลยเหมือนครอบวิมานตรงตรงที่มันแสบๆร้อนๆไว้เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร วันถัดมาก็เป็นอีกวันถัดมาก็เป็นอีกแต่มันแยะมันย้ายกันนะคะมันย้ายขากันขาซ้ายขาขวาสลับกันเราก็ทำแบบนั้นทุกวันทุกวันที่มันเป็น และทีเนี้ยวัน วันวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ดิฉันไปนอนสวนวันอาทิตย์ ดิฉัน มันเป็นแค่ความฝันนะคะดิฉันฝันว่า มีผู้ชายคนหนึ่งพาดิฉันไปณสถานที่หนึ่งเป็นเหมือนที่ชื้นๆแฉะๆแต่ว่าเราเราจะบอกว่าเป็นข้างฝั่งแม่น้ำเราก็ไม่เห็นแม่น้ำเราก็เลยไม่กล้าบอกแบบนั้น และทีเนี้ยแต่ดิฉันไม่เห็นหน้าผู้ชายคนนั้นนะเห็นเฉพาะหลังเขาเขาพาดิฉันเดินขึ้นไปแล้วทีเนี้ยเวลาเราก้าวขึ้นไปนะคะ ก้าวขึ้นไปก้าวที่สองน่ะมันกลายเป็นว่าดิฉันน่ะไปยืนอยู่บนซากศพ ซากศพของ เอ่อท่านเคยเห็นงูจงอางหรือว่างูเหลือมที่มันตัวใหญ่ๆเหมือนรุ่น รุ่นขาเรารุ่นแข้งเรารุ่นแบบ รุ่นใหญ่ๆอะค่ะรุ่นเท่าต้นตรงต้นตาลอะไรก็ว่าไปแล้วเขามีสามหัวไหม คือ เอ่อเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายเนาะดิฉันก็ ถ้าสมมติว่ามันตัวอย่างนี้นะคะสมมติว่าตรงนี้คอมันนะแต่เนี้ยอันนี้หัวนึงแล้วก็อันนี้หัวนึงมันจะมีสามหัวออกมาแล้วทีเนี้ย งูทุกตัวที่อยู่บนกองนั้นน่ะเขาจะตัดตรงเนี้ยตัดตรง ตัดตรงคอไม่ใช่คอนะนี่คอ ไอ้ตัดตรงช่วงเนี้ยค่ะก่อนที่จะถึงหัวมันนะคะตัดตัดอย่างนั้นทุกตัวแล้วทีเนี้ย ดิฉันบอกเอ้าทำไมดิฉันมายืนบนกองซากศพของงูพวกนี้แล้วเป็นงูสามหัวทุกทุกตัวเลยที่กอง มัน เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกองมันสูงเท่ากับตึกสามชั้น แล้วก็เลยแล้วดิฉันก็ว่าเอ๊ะทำไมพวกนี้เขาทำไมเขาถึงตายแบบนี้แต่ว่าทุกตัวในความรู้สึกเรารู้ว่าเขาโดนตัดตัดคอตัดคออย่างนั้นและทีเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งด้วยความที่เรายืนสูงใช่ไหมคะเราก็เลยเห็นที่มันยืนใกล้ๆพื้นน่ะเป็น ท่านเคยเห็นพญานาคที่อยู่ตามวัดไหมคะเป็นหน้าตาแบบนั้นเลยแต่ว่าพญานาคเนี่ยโดนสับ สับเป็นสามชิ้นโดยสับสับจากหัวลงมานะคะสับเป็นอย่างเงี้ย เป็นสามสามแฉกแล้วเขาก็นอนตายแบะอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าเอ้าทำไมพญานาคตายแบบเนี้ย ในช่วงที่เราช่วงที่เราเดินขึ้นไปขึ้นไปอยู่บนกองซากศพน่ะ แล้วก็เห็นพญานาคอีกแบบนึงน่ะ พญานาคเนี่ยจะเป็นหน้าตาพญานาคเลยแต่ว่ากองซากศพนี่เป็นงูสามหัวผู้ชายคนนั้นบอกว่า พญาแมนกับพญาแถนขอให้ช่วย และทีเนี้ยดิฉันก็บอกว่าพญาแถนพญาแถน ที่เขาพูดอ่ะดิฉันคิดดิฉันไม่ถามเขานะคะดิฉันงงว่าทำไมดิฉันถึงไม่ถามเขาว่าคืออะไร ดิฉันบอกว่าพญาแถนเอ๊ะพญาแถนที่ที่เราขอฝนกับท่านหรือเปล่าวะ และทีเนี้ยเขาบอกว่า พญาแมนกับพญาแถนขอให้ช่วย เขาก็พาดิฉันเดินดูแล้วทีเนี้ยดิฉันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมถึงฝันแบบนี้วะหลังจากนั้นเขาให้เราดูดูกองนะคะดูกองซากศพนะแล้วก็ดูนะ เราก็เลยหลังจากที่เราสะดุ้งตื่นขึ้นมาเราจำได้เพราะว่าเรารู้เราจำได้ว่าคำว่าพญาแมนกับพญาแถนขอให้ช่วย แต่ก่อนแต่ก่อนคืนนั้นดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นแหละที่ดิฉันจะฝันน่ะดิฉันเอ่อ นอนอยู่นอนสวดมนต์นี่แหละกำพระนี่แหละค่ะแล้วทีเนี้ยดิฉันเห็นหน้าหลวงปู่ดูแบบ เป็นภาพที่ท่านอมยิ้มอะค่ะขึ้นมาในในหัวเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมเห็นภาพปู่ แบบอมยิ้มขึ้นมาในหัวเราแบบนี้คือแบบดีดขึ้นมาแล้วก็ดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะปกติดิฉันจะคิดภาพปู่ไม่ออกเลยค่ะจะจะน้อยมากที่จะคิดภาพปู่ออกบนหัว คือ เอ่อก็เลยงงว่าทำไมรู้สึกแบบนั้นหลังจากที่แบบ ตื่นหลังจากที่แบบฝันแบบนั้นแล้วตื่นขึ้นมาก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่า หรือว่าเขาเขามาขอให้เราช่วยจริงๆแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาก็เลยน้อมบารมีปู่แผ่ไปให้เขา แล้วทีเนี้ยมัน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 มีความรู้สึกที่ที่ ที่ก่อนที่เราจะฝันเนี่ยเป็นอาทิตย์เนี่ยเรารู้สึกร้อนรู้สึกร้อนร้อนร้อนตรงตรงตามขาตามขาเราเนี่ยค่ะร้อนข้างซ้ายข้างขวาสลับกันไปมันร้อนแบบแสบๆร้อนๆแสบๆร้อนๆจนเรารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร หลังจากที่ ดิฉันดิฉันอ่าตื่นขึ้นมาแล้วก็ตั้งสวดตอนเช้าที่สวดแล้วก็แผ่ให้พวกเขาไปเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนเขาส่งมาให้เราได้ว่าเออเนี่ยนะ เออ เหมือนเรารู้สึกแบบ ว่าเขาน่ะได้รับเรารู้สึกแบบนั้นว่าเขาได้รับ และทีเนี้ยมันจะเป็นความความรู้สึกแบบ ที่เราไปสัมผัสที่เราอ่านจากความฝันแล้วนะคะ เขาเหมือนเขารบกัน เหมือนเขารบกันและทีเนี้ย ถ้าเราคิดว่ายักษ์รบกันแล้วพวกใบไม้ใบหญ้าก็แหลกลานไปเลย ก็เลยแบบเหมือนว่าเอ๊ะทำไมเขารบกันตายเยอะขนาดนั้นหรือว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ โลกมนุษย์เรานะตอนเนี้ยที่มีคนตายเยอะๆจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมมันมันเป็นความรู้สึกมันเป็นเหมือนมาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอะไรเงี้ยก็เลยมาเล่าให้น้องฟังน้องบอกว่าเอ๊ะยายหรือว่ามันเกี่ยวพันกันว่าว่า สิ่งที่เราฝันกับที่มันเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ว่าเหมือนเยอะเหมือนที่ท่าน เราได้ยินหลายๆท่านพูดนะคะว่ายักษ์รบกันพวกใบไม้ใบหญ้าก็แหลกลานไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็เลยแบบหลังจากนั้นก็เลยตั้งสวดตั้งสวดตั้งสวดให้เขามาเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยสามวันเหมือนเมื่อคืนเนี่ยดิฉันยังไม่ได้สวดสักทีมันก็จะร้อนแบบร้อนวูบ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 ที่ขาเราอะค่ะร้อนเหมือนแบบนั่นแหละที่ดิฉันพูด ดิฉันก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวดิฉัน เดี๋ยวดิฉันก็จะสวดให้แล้วค่ะคือเวลาเราสวดนะคะเหมือนเรา เรากำหนดจิตเยอะมากเลยคือเรา เราเหมือนกำหนดจิตว่าเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นตรงหน้ากองซากศพเขานะคะแล้วเราก็ น้อมบารมีปู่ไปแล้วรู้สึกเหมือนมันใช้พลังงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความรู้สึกนะคะถ้าถ้าใครฟังเพลินๆนะคะฟังเพลินๆไม่ต้องเชื่อฟังไปเพลินๆเฉยๆว่าในการแผ่ศาสตร์ของท่านเนี่ยเวลาเราแผ่ไปเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าในโลกโลกหนึ่งเขา เขาเขาเขาเห็นแล้วเขาก็จะมาขอความช่วยเหลือ เหมือนเหมือนเขารู้ว่าเราเต็มใจช่วยแล้วเขาก็จะมีเข้ามาขอเรื่อยๆเหมือนเหมือนเมื่อเช้าก่อนจะตื่นก็เหมือนมีมีมีอะไรมาขอว่าขอขอความช่วยเหลือหน่อยสิขอให้แผ่ให้หน่อยสิอะไรเงี้ยแต่เราอะจำไม่ได้ชัด แต่ว่าไอ้ซากศพที่เราพญานาคที่เราเห็นหรือว่ากองงูที่เราเห็นเนี่ย เรารู้แหละว่าเขารบกันเขามีอะไรกันอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าคือสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละก็เลยถ้าใครดูอยู่ก็แผ่ไปให้พวกเขาด้วยนะคะแผ่บุญกุศลให้ พวกเขาทุกวันทุกวันทุกวันถ้าเขาเรามีประโยชน์ก็ต่อตัวเราเองแล้วก็สิ่งอื่นๆด้วยนั่นแหละค่ะ ก็นี่แหละค่ะถ้าเราอยากสะสมสร้างบุญบารมีเราก็ทำจากพวกเขานี่แหละค่ะก็ก่อนลาจากเนาะขออนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะที่เข้ามาสวดใหม่ๆเนาะ ถ้าใครมีอะไรที่ทุกข์ใจก็ถ้าดิฉันตอบได้ดิฉันก็ตอบเนาะดิฉันก็เหมือน <laughs> พี่เขาบอกว่าดิฉันเป็นศิรานีด้วย เป็นการแชร์นะคะแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะไม่ได้เก่งอะไรกว่าท่านเลยก็มาเล่าให้กันฟังเนาะมีเป็น อาจจะบางอย่างอาจจะเป็นอุทาหรณ์บางอย่างเป็นกำลังใจแล้วก็ เดินไปร่วมกันเนาะปฏิบัติไปร่วมกันมีอะไรก็มาเล่าให้กันฟังนะคะดิฉันก็ ที่ท่านมาเขียนเนี่ยดิฉันอ่านทุกๆทุกคอมเมนต์เนาะแล้วก็เอาใจลงไปดูว่าสิ่งที่ท่านพูดน่ะ ดิฉันรู้ดิฉันสัมผัสได้เนาะก็ ส่วนมากที่ที่ที่เราเข้ามาเจอกันเนี่ยเราสัมผัสได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราเคยปฏิบัติเราผ่านมาแล้วเรารู้แล้วว่าอาการแบบเนี้ยเป็นแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ย โอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะลูกลาหลวงปู่ดูทุกท่านยาวมากเลยเพราะว่านานๆมาทีเนาะโอเคค่ะอนุโมทนาสาธุบุญอย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาปฏิบัตินะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ